โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กันในเกม Wild Frontier Showdown อีกแล้วนะฮะเกมเด็ดเกมดังเกมโหดของเรานะทุกคนนะก็จัดไปแล้วกันเพื่อการเสียเวลานะครับผมมา bet ละ200เหมือนเดิมนะครับผมจัดไปแล้วกันเพื่อการเสียเวลาฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะเอาละตามนั้นก็แล้วกันนะทุกคนนะดูซิจะแตกหรือเปล่าในคลิปนี้บอกได้เลยว่าของจริง ของจริงแน่นอนคลิปเนี้ย มา ฮะไปกันต่อ ไป อย่าน้อยขอเข้า scatter สักทีสองทีก็แล้วกันนะครับผม มา โอเคเข้า free spin เว้ยวู้ อ่ะดูกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงกันแน่นะครับผมวันนี้ มา จัดไป โอ้โหทุกคน เฮ้ยขอเด็ดๆละกันแบบเราตั้ง200นะอย่างนั้นขอสักแบบ50-60 บาททุย50-60อะไรเรา5,000 6,000 4พูดผิดนะฮะ ไป ยาวๆแหมไม่มีเข้าเลยว่ะเฮ้ยทุกคน มาดูมันไม่เข้าให้ผมเลยว่ะ อ๋อแต่มันคูณเรื่อยๆนี่ว่ะลืมไปนะเกมนี้นะมันต้องคูณเรื่อยๆนะทุกคนนะ เอามา ไปฮะ คา scatter อีกสักเที่ยวป่ะเกมนี้ Wild Showdown เนี่ยผมบอกเลยนะโคตรโหด Wild Bounty Showdown เนี่ยอ่ะไป โอ้โห scatter ไม่ใช่ scatter Wild มาแบบเมื่อกี้มันน่าจะเข้าแล้วนะทุกคน เสือกไม่เข้าโอ้โหโคตร fail บอกเลยว่าโคตร fail อ่ะ fail จัด ไปฮะ มา 5,200มา 3,000มันต้องอย่างนี้ดูวะ อีกสักทีอีกสักทีไปฮะอีกสักที ขออีกสักที มา ตอนนี้นะ 17,000 ก็ไปแล้วนะครับผม ไป310 บาท ไป200 บาทไปต่อเนี่ยไปคูณ 4มาผมว่ามันน่าจะเงียบแล้วล่ะแต่ว่าขอเข้า free spin อีกสักรอบนึงน่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยนะครับผมนะทุกคนนะหวังว่าจะได้เข้า free spin อีกสักรอบนึงนะครับผมผมบอกเอ้ยนี่มาแล้วผมบอกเลยนะว่า free spin เนี่ยแม่งโหดจัดเลยเพราะมันเพิ่มทีละ8มันเพิ่มทีละ8นะครับผมทุกคนมันเพิ่มทีละ8บอกเลยว่าเด็ด แต่ว่านะฮะเราจะไปได้ถึงไหนไม่รู้เพราะว่าส่วนมากผมก็ได้แค่คูณ16นะคูณ32นี่แทบไม่ได้เลยเหมือนกันนะ ถ้าไปเล่นไปนะมา ไปฮะโลกกระดานไปเนี่ยเห็นปะคูณ32แม่งไม่ได้ว่ะทุกคน มันเหมือนแบบ ล็อกไว้อ่ะจริง ยังไง scatter โอ้โหลงไปแล้ว เอาจริงนะคูณ32เหมือนล็อกไว้เลยอ่ะล็อกไว้อ่ะเหมือนล็อกไว้อ่ะเข้าใจปะ คนดูเข้าใจปะล็อกไว้อ่ะ4,000มาแจ๋ว มันต้องอย่างนี้ดิวะ โหแค่นี้ก็กำไรไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะครับทุกคน แค่นี้ก็กำไรเยอะจะจัดแล้วนะครับผมกำไรตั้ง 15,000 แล้วโอเค โอ้โหโคตรเดือดอ่ะเดี๋ยวกดไปอีกสักหน่อยละกัน เดี๋ยวผมจะกดอีกสัก ขอ auto ไปสัก30รอบแล้วกันทุกคนเผื่อเข้า free spin อีก มาไป200ได้แหละขออีกสัก30รอบนะครับผม หวังว่าจะไม่โดนเยอะ <laughs> หวังว่าจะไม่โดนเยอะนะถ้าเข้า free spin เนี่ย มา180โอ้โหแล้วดูวายเย็ดแค่ไม่มีอะไรเข้าเลย เงียบกริบกริบจัดดูโอ้โห เงียบจริงเอ้ย scatter มาอีกแล้วทุกคนเกือบไปแล้วไง มารอบนี้ขอเหอะวะ ขอเหอะวะ ขอเหอะวะเอาจริงขอเต็มข้อเหอะวะ มันน่าจะได้อยู่นะเต็มข้อ มา 3,200 scatter โอ้โหไม่ลงทุกคนนึกว่าจะเข้า scatter ไปแล้วเมื่อกี้ มาฮะ 5,000 แล้วมาฮะ160 บาทโอ้โหคูณ10 7K คูณ16 160 บาท นี่ถือว่าเท่าทุนคืนไม่ใช่เท่าคูณดิคือเหมือนกับไอ้ที่เราหมุน30รอบไปเมื่อกี้นี่ผมได้คืนนะเนี่ยแล้วแถมกำไรแล้วเนี่ย มันต้องกำไรดิวะ แจ๋ว 6,700 โอเคครับทุกคนนะเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนชอบแชร์ใต้คลิปคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ